สวัสดีค่ะทุกคนสามลิสานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นในเคอร์ดิสถานนะคะ วันนี้นะคะจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะว่าตอนนี้นะคะผักอะไรเกิดบ้างผลไม้อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนเมษายนแล้วนะคะ ก็ทุกอย่างก็จะเขียวชอุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ อัปเดตให้ดูในช่วง vlog นะคะที่เรา vlog ไป1 day นะคะ ตรงนี้จะเป็นหลังบ้านของเรานะคะ ทุกคนเนี่ย หลังบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เราไม่รู้ว่าอันนี้มันคือดอกอะไรอะทุกคน แต่มันเหมือนดอกเดซี่มากเลย ดูสิ สวยอะอันนี้จะเป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อันนี้จะเป็นวิวจากมุมหลังบ้านนะคะ ทุกคน ตรงนั้นมันจะเป็นช่องเขานะคะ ที่เวลาฝนตกมาแล้วน้ำมันจะไหลมาตรงนี้นะคะ อันนี้เราไม่รู้ชื่อมันนะคะ ทุกคนว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันกินได้นะคะ ตรงลำต้นมันจะกินได้ แต่ว่ามันจะขมๆนิดหนึ่ง หลังบ้านก็คือแบบธรรมชาติมากเลยนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็ฝนตกเรื่อยๆนะคะ อากาศก็กำลังเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ เราชอบดอกอันนี้มากเลยทุกคน เราเคยถ่ายไปอยู่คลิปหนึ่งที่เราเดินไปตรงนั้นกับสามีเรานะคะ ทุกคน มันจะมีผลไม้ป่าด้วย แต่ว่าเป็นคลิปที่เราไม่ได้ลงนะคะ สวยมากเลยทุกคน ไอเนี้ยมันจะเป็นร่องน้ำนะคะ ตอนนั้นที่ฝนตกแบบหนักมากๆนะคะ ทุกคนแล้วน้ำน่ะมันไหลมาจากตรงเนี้ย มันไหลมาจากช่องเขาตรงนี้ มันไหลมา ตอนนั้นแบบน้ำหลากประมาณตอน3 ทุ่มอะทุกคน ส่วนมากบริเวณนี้มันจะมีแต่หินนะคะ ทุกคน หินเต็มเลย เดี๋ยวเราจะไปดูตรงสวนบ้างนะคะ ว่าจะมีอะไร เราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มันจะเป็นต้นอะไรนะทุกคนเราไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรนะที่มันเป็นต้นคล้ายๆต้นคริสต์มาสอ่ะ อันนี้แม่ย่าเราปลูกตั้งนานแล้ว มีอยู่2ต้น แล้วว่าจะซื้อมาปลูกหน้าบ้านนะคะทุกคน เรารู้สึกว่า น่าจะสวยดี อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านเราก็จะมีองุ่นนะคะ ตรงนี้ พ่อปู่ก็ทำคานใหม่ให้มันเลื้อยขึ้นไป องุ่นอีก แต่ว่าองุ่นตรงนี้บริเวณนี้นะคะ จะตายเร็วนะคะ เพราะว่ามันโดนแดดแบบ มันโดนแดดโดยตรงนะคะ เพราะว่า ช่วงที่มันร้อนมากๆอ่ะทุกคน มันจะทำให้ต้น องุ่นตายเร็วนะคะ อันนั้นผลไม้ชื่อบาวีนะคะ คล้ายๆเนื้อคล้ายๆมะม่วงนะคะ เปรี้ยวนิดๆ อันนี้ก็ ต้นไม้ที่สามีปลูกไว้นะคะทุกคน องุ่น อันนี้พริกนะคะที่เราทำไว้ อันนี้พริกไทย พริกบ้านเรา อันนี้เข้ามาในสวนแล้วนะคะ สวนข้างบ้านก็ มีต้นไม้เยอะนะคะทุกคน อันนี้มันจะเป็นต้นลูกแพรมี2ต้น 1กับ2ภาษาเคอร์ดิสถานเรียก ฮาร์มีน เราอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะทุกคน อันนี้ เป็นต้น ทับทิม อันนี้ต้นแอปเปิลเรานะคะทุกคน อร่อยมาก กำลังลูกเล็กๆ ดอกเพิ่งร่วงไปแล้วมันก็จะเกิดเป็นเนี่ย อันนี้ หอม แต่มันจะเป็นหอมใหญ่ อันนี้นะทุกคนดอกหอมกำลังเกิดเลย เมื่อวานเราเอาไปผัดกุ้งนะคะทุกคน ผัดเศษกุ้งกับไข่ อันนี้จะเป็นองุ่นนะทุกคน องุ่นเยอะมาก องุ่น กำลัง จ่อลูก อันนี้บริเวณข้างในสวนนะคะทุกคน จะพาทุกคนมาดู ว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยองุ่นทุกคนกำลังดกเลย แล้วช่วงที่มันออกแบบเยอะๆพร้อมกันอ่ะทุกคนกินไม่ทันนะ ต้องแบ่งเพื่อนบ้าน อันนี้เราไม่รู้ว่ามันคือผักอะไรอะทุกคนผักกาดเขียวไหมอะ อ๋อเรารู้แล้วมันคืออะไรมันคือ radish เราลืมไปมันจะมีผักกาดเขียวได้ไงมันไม่มีคนกินเนี่ย radish เนี่ยทุกคน เราไม่กินนะทุกคนมีแต่แม่ยากิน ไอ radish นะทุกคนเราเห็นพวกเมียฝรั่งเขากินกับส้มตำอะเราก็แบบอยากกิน บ้างนะแต่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะ เนี่ย ลูกใหญ่มากเลย เนี่ยลูกโคตรใหญ่เลย ดูสิทุกคนเยอะมากเลยนะอันนี้แม่ย่าเป็นคนปลูกนะเราปลูกไม่น่าจะขึ้นนะ อันนี้ผักชีลาว เนี่ย เยอะอยู่นะ อันนี้ขึ้นช่าย กำลังเล็กๆอยู่เลยอ่ะทุกคนอันนี้กระเทียมมีหัวยังเอ่ย อันนี้แม่ย่าปลูกไว้อีกตามเคยน่าจะยังไม่มี อันนี้สวนข้างบ้านก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราดูสวนข้างบ้านเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วเราจะพาทุกคนไปตรงหน้าบ้านแล้วก็สวนข้างนอกบ้านนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยทุกคนอันนี้อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะเป็นสวนเล็กๆเอาไว้นั่งผ่อนคลายกัน อันนี้ก็ไอกุหลาบเลื้อย แม่ย่าซื้อมาตั้งนานแล้ว เนี่ยเรากำลังแบบพันๆมันให้มันแบบเลื้อยขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นซุ้ม เอาไว้เวลาถ่ายรูปแล้วว่ามันดูสวยดีนะ อันนี้พริกเราที่ ญาติให้มานะคะตายหมดแล้วเนี่ยเหลืองเลย อันนี้กุหลาบ กำลังช่วงนี้ทุกอย่างเขียวมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่า ฝนดีมากแล้วแดดก็ไม่ร้อนมากด้วย ทุกคนแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศมันน่านั่งกินหมูกระทะมากเลยดูสิ แต่เรากินหมูไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป สวนนอกบ้านนะคะ มีแต่ผลไม้อ่ะทุกคน เนี่ยทุกคนบรรยากาศในหมู่บ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บ้านมันจะไม่ติดกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราปลดลวดก่อน เข้ามาแล้วนะคะทุกคนสวน เนี่ยทุกคนไอ้ลูกนี้ที่เราบอกทุกคนว่ามันคือบาวีอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเปรี้ยวคล้ายๆมะม่วงอยู่นะแทน กินแทนกันได้นะคะทุกคน เนี่ยทุกคน อันนี้มันจะส่วนมากมันจะเป็นมะเดื่อนะ อันนี้มะเดื่อเขียวนะคะ ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นลูกหม่อน เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างใน เนี่ยอันเนี้ยลูกหม่อนมันกำลังขึ้นเลย อันนี้กำลังเขียว แต่เราเห็นในเมืองสวนมากนะมันแดงหมดแล้วอ่ะ อันนี้องุ่นเขียวนะคะทุกคนที่เราให้ดูสวนข้างในบ้านอ่ะมันจะเป็นองุ่นสีม่วงนะ แล้วก็อะไรอ่ะเนี่ย มันกำลังแดงเลยทุกคน ยังกินไม่ได้เลย อันนี้ลูกหม่อนนะคะ มันจะมีบลูเบอร์รี่ด้วยนะทุกคนแต่ว่า มันน่าจะยังไม่เป็นลูกอ่ะ เนี่ยลองชิม เรารู้สึกว่ามันเขียวเกินแล้วมันไม่มีที่จะเดินแล้วเนี่ย เดินเข้าไปไม่ได้แล้วอันนั้นเป็นเม็ดอะไรไม่รู้นะ สามีเราบอกว่าจะทำที่นั่งนะคะตรงนี้ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร่มขององุ่นเขียว นั่นก็จะเป็นวิวบ้านนะคะ ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว คลิปหน้านะคะถ้ามีโอกาสนะคะเราจะถ่ายคลิปวิดีโอการไป งานแต่งของคนที่นี่นะคะว่าเขาทำยังไงนะคะว่าประเพณีบ้านเขาก็คือแบบเหมือนเราไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ เราติดตามคลิปวิดีโอถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ